นวดไทย
อย่างเงี้ยมันจะคนละลาได้กระซัง รักกันเบิดละที่เฮา
สารมาพี่สาร
พี่โตเนี่ย
เอาอีกชุดหนึ่งกันเพียงมันหลายโพด
หลาย
พอมันดูนะ
มันหลาย
หน้าแล้วนะรักไหม
แม่กับแม่เครื่องนี้มีแล้ว
อุดมมาทายทายอีกตะโกว่าท่านเนี่ย
โอเค
เขาก็บอกไปบ่เอาบ่เอาเงินไปแต่บ้าน
แต่ว่าบางมองนี่คือภาวะนี้มี บางมองนี่ภาวะนี้มีอยู่แปด คือโยมเขาก็ตั้งกติกาในบ้านเขาเองในหมู่บ้านเขามีแปดเอาถึงมาแปด ฉันเจ้ามี10เจ้าเอามา10เลย แต่บางมองคือเจ้าสิมี10กระทางเขาเอาแค่สี่คือกติกาของเขาว่าเขาเอาแค่สี่ นอกจาก
เชือกแดงออกมามัดหูหลัง
ข้างหน้านี่ก็ใส่หลายคนเด้อข้างหน้าใส่หลายคนสูง หลายคน อย่าว่างได้อย่าว่างไปค่อยๆไปหน้าไปไปช่วงหลัง เป็นไปกันคน
กล้วยกล้วยเคลียร์ระบงระเบิดออกมันก่อน ตารถผมไม่มีแอร์เด้อแอร์ผมพัง
เข้าไปก่อนเขาออกก่อนเลย เขาต้องถอยดิ
ถอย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  ขาตั้งเอาพี่ก็เป็นละ
อันนี้ ป้าอันนี้
ใช่ใช่ ในถัง
มามา มาเลยมาเลย เอาลงลงลง
เอามาเลยนู่นนู่น
มีเหล็ก
ใส่ว่าของ
มีเหล็กฝาลง นี่บ่ ไอ้อีกมาข้างข้างข้าง ฝาฝาฝา มะพร้าวมานะมะพร้าวมาตั้งไว้ได้เลยมาตั้งไว้ข้างนี่ มาจับสองสามหน่วยก็ได้หรอก
มาติกานัง หิวนังอาราธนานัง มามิคนเดียวมารวม
ครับครับ
เด้อ เปิดจังหวะ
หดก็เป็นพิธีก็ได้นะครับ บ่ต้องหดหลายนะครับ หดก็เป็นพิธีก็ได้ เหมือนแบบบ้าน
ไม่ให้การนี้ได้หลักการไป
เอาลง ลงก่อน เพียง เออ นะ โอเคครับ เอา โอเค มาดิ ไป เรียบร้อย
Taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สอนในพุทธศาสนา ให้นี่เอามาเตือนไว้ ตอนสิตาย เฮาสิเฮ็ดหยัง สอนเจ้าของเถอะ นี่ล่ะ มีแต่บุญกับบาป เพราะว่ามันสิเป็นแนวฝากไป ติดดวงจิตดวงใจไป ตายแบบเน่าเหม็นอยู่นำทะเล นำหม่องอื่นก็ตามวิบาก อันนี้ตายแบบนี้ก็ยังเฮ็ดตามประเพณี ตามศาสนา ความเชื่อของแต่ละศาสนา ที่เขาเฮ็ดกัน ยังมีโอกาสได้มาบำเพ็ญดี บำเพ็ญบุญ คือบำเพ็ญความดี แล้วก็มาพิจารณาธรรม ความหมายของงานศพ อาศัยเหตุคือศพนั่นล่ะ เป็นเหตุในการจัดงาน เฮาไปต่างๆ เฮาอย่าไปซื่อว่าไปแต่ซื่อๆ เพราะไปซื่อๆ ว่ารู้จักกันไปกัน ให้มันมีความคิดพิจารณา หัดคิด แต่ละประเพณีตามพิธีต่างๆ ให้ใช้ปัญญา ให้ใช้ความคิดด้วยเหตุด้วยผล เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้น ความหมายว่าจั่งใด มีความหมาย มีปริศนาธรรมแฝงอยู่ นี่ประเพณีที่ศาสนาพิธีต่างๆ ของเฮ็ดเนาะ จั่งว่าเขาเจ้าแตกมัน มันปัก
นามรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางชุมพร อุปชาบาล สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง หมู่ที่ 16 ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพนะคะ ให้ทำหน้าที่พิธีกรในงานฌาปนกิจศพของนายนฤเดช หนูหงส์ ในครั้งนี้ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันต้องขอนำเรียนลำดับขั้นตอน ขอเรียนเชิญรับมอบค่ะ คุณครูสุพล อุปชาบาล สวัสดิ์หนูหงส์นะคะ ซึ่งเป็นคุณพ่อของ นายนฤเดชหนูหงส์ผู้วายชนนะคะ ท่านจะเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลชุดไตรเปิด เจ้าอาวาสวัดบ้านกู่ทอง เป็นองค์พิจารณาค่ะ ขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ พ่อเอาผ้าว่างนะคะ ก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุล แล้วก็ซองบังสุกุลนะคะ ทุกท่านที่ได้ให้เกียรติสละเวลามาเพื่อร่วมในงานฌาปนกิจสงเคราะห์ นายนฤเดชหนูหงส์ในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าดิฉันอ่านชื่อหรือสกุล ยศตำแหน่งของท่านไม่ถูกต้อง ดิฉันต้องขอกราบอภัยไว้ณโอกาสนี้ ซึ่งดิฉัน หลังจากผ้าแล้วก็จะเป็นซอง หรัญรัตน์นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญจ่าสิบเอกอนุพงศ์คำวันดี
ดนนั่นแล้ว เดี๋ยว
นายนฤเดชหนูหงส์ เกิดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2517 ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของคุณพ่อร้อยตำรวจโทสวัสดิ์ คุณแม่วงเดือนหนูหงส์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมสามคนดังนี้ หนึ่ง นางกอบเงิน หรัญรัตน์ สอง นางสาวสุภาวดี หนูหงส์ สาม นายนฤเดช หนูหงส์ ผู้วายชนม์ นายนฤเดช หนูหงส์ เคยเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนนักบุญเยราด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นประมาณ 5-6 ปี หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่ที่บ้านในความดูแลของพ่อแม่ และก็ยังได้ช่วยพ่อแม่พี่ๆทำงาน สิ้นไตรลักษณ์ คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา ประวัติการเจ็บป่วย นายนฤเดช หนูหงส์ เริ่มมีอาการไข้สูง คุณพ่อคุณแม่และพี่ๆ ได้นำส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 แพทย์ได้ตรวจพบว่ามีความดันต่ำ ปอดติดเชื้อ แพทย์พยาบาลพยายามเยียวยารักษา แต่ก็ไม่มีอาการตอบสนองแต่อย่างใด ญาติๆ ต้องขออนุญาตนำกลับมาดูแลอยู่ที่บ้าน จนกระทั่งเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 18:55 นาที นายนฤเดช หนูหงส์ก็สิ้นใจด้วยอาการสงบ สิริอายุได้ 46 ปี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิด ที่นั่นมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งมวลย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลารันดร เชิญนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อบุญมา มูลพิลึก อดีตผู้ใหญ่บ้านกู่ทอง หมู่ที่ 1 นะคะ ตอนนั้นยังเป็นหมู่ที่ 1 ก็เป็นปูชนียบุคคลของบ้านกู่ทองนะคะ ท่านคำพันธ์ สารแสน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองนะคะ ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในงานฌาปนกิจศพของนายนฤเดช หนูหงส์ในครั้งนี้ค่ะ นะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านคำพันธ์ สารแสน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง ขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุล ชุดไตรปิดนะคะ ท่านประธานขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะ ที่ให้เกียรติมาในงานครั้งนี้ด้วยแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมในงาน
ก่อน
ค่ะหลังจากที่ท่านได้มาร่วมในงานนะคะรบทุกท่านนะคะ ได้เข้าไปร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะคะ ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านที่มาร่วมในงานในวันนี้อย่างสูงยิ่งนะคะ ที่ท่านได้เสียสละเวลามา ถ้าหากว่า ท่านไม่มีภารกิจที่ใดก็ขอเรียนเชิญ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภ มีอายุมั่นขวัญยืน ไปไหนก็ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านค่ะที่มาร่วมในงาน สำหรับดิฉันเอง วันนี้ก็คง เก็บกันละพึกได้แล้วยะแก่
ไอโมจิมันทั้งจะหวานทั้งจะเก็บ
ขอฝากนะ น้องลูกหลานทุกคนละค่ะ